โอเค สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ WESTON City นะจ๊ะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ สิ่งที่จะได้ก็จะมีเงิน10,000เนาะ อันนี้แอบใช้มาแล้ว500แล้วก็หมวก New Player นะครับ ใส่ไว้ 7 วันนะครับ ก็จะคุ้มครอง New Player ทั้งหลายทั้งแหล่ บัตรทำงานขาว โทรศัพท์ บัตร reskin นะครับ จะอยู่ได้ทั้งหมด 3 วันเนาะ เราจะกดใช้ reskin กี่รอบก็ได้ นะครับ มันก็จะไม่หายไปเนี่ย ใน 3 วันกดใช้กี่รอบก็ได้ ก็จะมีรถเริ่มต้นนะครับรถเริ่มต้นให้เนาะ กาชาสุ่มรถเริ่มต้นอะไรว่า เมื่อกี้ แล้วก็เนี่ยกาชาสุ่มรถเริ่มต้น แล้วก็กาชาโปรโมทนะครับ ข้างในจะมีโอกาสได้ XR เนาะ แล้วก็เนี่ยครับ R32 ฟรีนะครับ ถาวร รับไปเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ เน้นย้ำว่าถาวรนะจ๊ะ นี่ถาวรนะครับ ไปเบิกได้เลย นะครับ ผู้เล่นใหม่ได้ R32 ฟรีถาวร1คันนะครับ คนละคันถึงวันที่ 31 นะครับ พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ รีบเข้ามาเลยนะ มารับ R32 นะครับ แล้วพาไปทัวร์กันตรงนี้เป็นกาลาเนาะ โซนแรกนะครับ หุงหาอาหารกันก่อน ตรงนี้นะครับจะเป็นโซนทำปิ่นโตกับกัมมี่เนาะ กัมมี่นะครับ ใช้น้ำใช้เนื้อนะครับ แล้วก็ปิ่นโตเนี่ยก็คือเอากัมมี่ มาทำเป็นปิ่นโตอีกทีหนึ่งก็คือกิน 50% กับ 100% เนาะ ใครอยากกินแบบทีเดียวเต็มก็มาค้าเป็นปิ่นโต แล้วก็เป็นระบบ quest นะครับตรงนี้ เป็นประจำวัน สำหรับกาลาดก็ประมาณนี้ ส่วนโซนทำกัมมี่อาหารจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามาเก็บขวดน้ำนะครับ มาเก็บขวดน้ำ แล้วก็โซนล่าสัตว์เราก็ข้ามไปเนาะ ไปล่าเพื่อเอาเนื้อมาทำอาหารนะครับ งานสองอย่างนี้จะไม่สามารถขายอีโคโนมีได้นะ ก็คือเป็นงานเฉพาะเอาไว้ทำอาหารค้ากินอย่างเดียวเลยนะครับ หน่วยงานจะมีแค่หมอกับตำรวจเนาะ ใครอยากเป็นเชฟเป็นช่างเนี้ยก็คือ ประกอบอาชีพเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลงชุดเชฟกับชุดช่างไว้ให้นะครับ ในร้านค้า วันนี้นะครับสำหรับงานทำอาหาร เนาะสองอย่าง เราก็เช่าเราก็ข้ามมาแล้วก็จะมีจุดวาร์ปให้เรา เราก็เช่าปืน อ๋อยิงไว้แม่นยิงไว้แม่น แล้วก็ยิงแล้วก็เก็บเนี่ย เก็บเนื้อ เก็บน้ำแค่นั้นแหละ แล้วก็ไปค้ากับข้าวกินได้เลย นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูงานฟาร์มรอบเมืองกัน กลับ โอเค เห็นไหม กลับขึ้นฝั่งมาแล้ว งานเหมืองนะครับ ไปดูงานเหมืองกัน โอเค ก็จะเป็นจุดวาร์ปเนาะ ไปเหมืองเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นแมปนะครับ เป็นแบบนี้ โอเค เราโหลดสักครู่นึง ไม่หน่วงนะครับ นี่เหมืองของเรานะคะ ประมาณนี้ เนาะ ดูบรรยากาศรอบๆประมาณนี้นะครับ งานเหมือง แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งเป็นงานจีเหล็กเนาะ เป็นงานตัดเหล็ก ทำเหล็กอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะเน้นฟาร์มง่ายฟาร์มสบายนะครับ แมปจีเหล็กนี่ น่ารักมากเลย มิ้ง เราไม่มีไอเทมตัดเหล็กนะ ไม่ได้ซื้อมา ก็ประมาณนี้พาดูคร่าวๆนะครับ บรรยากาศในเมืองเนาะ ครับ เมืองเพิ่งเปิดได้3วันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเลเบล นี่เลเบล นะครับ โต๊ะครับ อันนี้เนาะ บัตรตู้เซฟแบบ 100% กับแบบ 50% นะครับ ก็อันนี้บัตรขายยาเนาะ แท่งเหล็กก็คือเหมือนเราเอาเหล็กมาคราฟ นะ แล้วก็เป็นแท่งแท่งหนึ่ง มีเครื่องตัดเหล็ก อันนี้กล่องจูน เหรียญของประเทศนะครับ ก็คือฟาร์ม แล้วก็เอามาคราฟเป็นเหรียญ เหรียญก็จะใช้ในการคราฟอย่างอื่นอีกเนาะ ส่วนเวลแก๊งก็จะมีทั้งหมด4เวลนะครับ ตอนนี้แก๊งนะครับ ลงทะเบียนฟรีนะครับ 10 คนปุ๊บลงทะเบียนได้เลย ลงสูตรให้เลยนะครับ ฟรี สำหรับใครที่ขึ้นแก๊งถึง 20 คนก่อนนะครับ รับไปเลยบ้านแก๊งนะครับ ฟรีเนาะ บ้านแก๊งก็จะมีแบบมีตู้เซฟ มีที่นอนเตียง มี ที่เบิกรถเก็บรถอะไรอย่างเงี้ยปกตินะครับ ก็แก๊งตอนนี้มา 10 คนก็คือ ลงทะเบียนแก๊งได้เลยนะครับ สีสูตรยังว่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ 2 อาทิตย์เราลงอาวุธให้ตีกันได้เลยนะ อาวุธก็ค้าไม่ยากนะคะ บัตรแก๊งติด 100% นะทุกคน เนาะ 10 15 20 25 นะครับ เนาะ ตามเลเวลแก๊งขึ้นทีละ 5 นะครับ ส่วนใครที่จะขึ้นแก๊งเลเวล2ก็คือ เราก็ขึ้นเลเวล1มาเลยนะครับ แล้วก็เลเวล2เราก็แค่ถือบัตรแค่คนเดียวเนาะ ที่เหลือก็ถือบัตรเลเวล1ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ฟาร์มยากเนาะ อย่างที่บอกบัตรแก๊งติด 100% นะครับ แล้วก็มา ขึ้นแก๊ง 20 คนนะครับ รับไปเลยบ้านแก๊งนะจ๊ะ ด่วนๆก่อนที่ บ้านจะหมด อันนี้เดี๋ยวให้ไปดูงานขาวคร่าวๆ แล้วงานขาวเราก็จะน่ารักกุ๊กกิ๊กแบบนี้เนาะ น้องผึ้ง ครับแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกันงานจะอยู่ใกล้ๆกันนะ เห็นไหม สองงานนั้นกล้วยกับน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็จะมีจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งข้างบนนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น3งานติดกันเนาะมีต้นหอม อะไรอีกเอ่ย เห็ด นะครับ งานก็จะฟาร์มชิวเนาะมีงานฟาร์มหลักๆอยู่แค่2จุดเองเนาะมันจะติดกันนี้ฟักทองนะครับ น่ารักชะมุด โอเคก็จะมีงานไม้อีกงานหนึ่งเนาะงานไม้จะเป็นงานที่ได้เงินเยอะเนาะสำหรับใครที่แบบมีรถกิโลก็คือมาโถมทำไม้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เป็นงานทางเลือก แล้วก็งาน AFK ตรงนี้เนาะ เราซื้อไอเทมที่ร้านค้าเป็นบัตร AFK อะไรพวกนี้มา ยืน AFK ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็งานอีกแบบหนึ่งก็คืองานเลี้ยงน้องหมา ตรงนี้นะครับ ตรงดาวสีเขียว ก็จะเป็นงานทางเลือกอีกทางหนึ่งเนาะ เราก็คือไปซื้อหมา ซื้ออาหารแล้วก็มากดเลี้ยงได้เลยเดี๋ยวไปเลี้ยงให้ดูนะ ร้านค้าอยู่ไหนวะหาร้านค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ไงเจอแล้ว โอเค เราซื้อหมาไปลองเลี้ยงให้ดู น้องหมา น้องหมา โอเค โอ้ได้ละ ตื้อตื้อตื้อ โอเค เรามาลองเลี้ยงกันนะ เมื่อกี้ก็มีคนเลี้ยงอยู่ด้วย ใช้เลย นะครับนี้ นี่น่ารัก เนาะเราก็แบบ 100% ปุ๊บเราก็เก็บแล้วก็เอา มูลเอาขนของมันไปขายนะคะ economy ก็อย่างที่บอกเนาะว่าจะมีงานรอบเมืองก็คือเนี่ย ตรงนี้2งาน ตรงนี้3งานนะคะแล้วก็ตรงนี้งานหนึ่ง เป็น6งานเนาะแล้วก็จะเป็นงานเลี้ยงหมา แล้วก็งาน AFK ตรงนี้นะครับ ส่วนงานทำอาหารก็อยู่โซนนี้เนาะ เอาไว้ทำอาหารโดยเฉพาะนะครับไม่สามารถขาย economy ได้เนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นงานเหมืองเนาะก็ขุดเหมือง ทำเหมืองทำอะไรพวกนี้ ก็จะมีพวกชิงธงอะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็อย่างที่บอกเนาะว่าผู้เล่นใหม่มาปุ๊บรับ R2 ฟรีไปขับเลยถาวรนะครับไม่ได้แบบให้7วัน30วันนะคือถาวรเลยคุณก็คือเอาไปวิ่งงานดำได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับแก๊งนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกเนาะว่าขึ้นแก๊งบัตรแก๊งติด 100% นะครับแล้วก็มา10คนเนี่ยลงทะเบียนขึ้นสูตรได้เลยฟรี ส่วนใครที่ขึ้นบัตรแก๊งครบ20คนก่อนก็รับไปเลยนะครับบ้านแก๊งแต่เราพาไปดูบ้านแก๊งดีกว่า ยั่วๆนะครับ ประมาณนี้ยั่วๆยั่วๆดูบ้านแก๊งก่อน จำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าแถวๆนี้นะ นี่ไงเจอแล้ว นี่บ้านแก๊งของเรา จอดรถตรงนี้นะเดี๋ยวทำที่เบิกที่อะไรให้นะ ก็ มีตู้มีอะไรพร้อมมีเตียงเนาะ นี่นะคะบ้านแก๊งคร่าวๆประมาณนี้ก็ฝากเมืองใหม่ด้วยนะครับเวสตันของเรา บ๊ายบายทุกคนแล้วก็เจอกันนะจ๊ะฟรีไวริสไม่มีสอบนะครับแค่กรอกข้อมูลแล้วเข้าได้เลยหวังว่าทุกคนจะชอบเมืองนี้นะครับแล้วก็ลองเข้ามาเล่นกันดูเนาะฟาร์มไม่ยากนะครับขึ้นอาวุธไม่ยากขึ้นแก๊งไม่ยากเนาะเมืองเนี่ยพร้อมทำ story มากๆครับผมเจอกันที่เวสตันครับ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย กด backpack ทำไมบ๊ายบายเจอกัน